ก่อน
สวัสดีค่ะ พบกับช่องโอปอลชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูอยู่ที่สวนสัตว์นะคะ
สวนสัตว์ไหนคะ
สวนสัตว์ที่ขอนแก่นค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ข้างๆสะพานของนก
หงส์
หงส์นะคะ นี่ค่ะ มีหงส์ตัวหนึ่งปากยาวมากเลยนะคะ น่าจะเป็นเป็ดนะคะหนูว่า แต่ไม่น่าใช่นะคะ มีหงส์สีดำด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ หงส์สีดำจะมีแค่2ตัวนะคะ นี่ค่ะ นี่ หงส์สีดำ เดี๋ยววันนี้เราอยู่ กับ สวนนกยูงนะคะ แต่ว่า เราจะพามาให้ดูตรง ที่ ของ นกยูง <laughs> หงส์ก่อนนะคะ นี่นะ